สวัสดีจ้าพี่ๆเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ รากสามสิบนะคะ ที่ไปขุดมา สองวันก่อนเนาะ นี่ตอนนี้กำลังนั่งหั่น เตรียม เพื่อที่จะ ดองดองน้ำผึ้ง สูตรหนึ่งแล้วก็ดองเหล้าสูตรหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ทำการหั่น ก็หั่นประมาณนี้เนาะตามครั้งแรกนะคะ ก็ ไม่แน่ใจว่าควรจะหั่น แค่นี้หรือจะปล่อยแบบยาวๆ หรือหั่นครึ่งก็ คิดว่าน่าจะ คิดเอาเองว่าน่าจะประมาณนี้จะได้ยาจะได้ซึมเข้าไปง่ายๆเนาะ นี่นั่งหั่นนะคะ ดูไปก็เหมือนรากกระชาย อันนี้มันเป็น ไม่แน่ใจว่าราก กี่ปีนะทำไมถึงอันนี้ปลอกปอกเปลือก <laughs> ปอกเปลือกแล้วนะคะ ปอกเปลือกง่าย ตัวนี้นะคะไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ตัวที่เป็นสีน้ำตาลนี่ได้ล้างขัด ใช้ฟองน้ำแบบใหม่ๆเลยนะ ขัดเลย ขัดรูปเอาดินดินออกเพราะว่าเขาปอกไม่ได้ คิดว่าน่าจะเป็นรากเก่า ใครที่ทราบรายละเอียดก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ บางอันจะปอกง่าย ลอกออกมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าเขากี่ปี เดาว่าจะเป็นราก ยังอ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ ปอกง่ายอันนี้ปอกแล้วก็ ผึ่งแดดไปหนึ่งแดดเนาะให้เขาแห้ง นี่ เตรียมที่จะดองกับน้ำผึ้งนะคะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งหั่นไปก่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวก็ หั่นเสร็จแล้วค่อยมา เอาลงโหล ดองกันนะคะ โอเคนะคะทุกคนก็ ปูก็หั่น ไอ้รากสามสิบเรียบร้อยแล้วนะคะเอาลงโหลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้โหลแก้วจะใส่เป็นแบบ ดองเหล้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นพลาสติกเนาะจะลองใส่ เป็นน้ำผึ้งนะคะ เขาบอก <laughs> น้ำผึ้งเดือนห้าเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ปูก็ไม่ทราบนะคะเดือนห้าเดือนไหน แต่เป็นของ เอ่อ ของฟาร์มนะ ฟาร์มพรพัชรา นะคะ ของสินค้าโอท็อปนะคะ บอกว่าเป็นน้ำผึ้ง ก็เดี๋ยวจะทดลองดูเนาะ เดี๋ยวเรามาลองเทลงไปว่าจะได้ ท่วมไหม ต้องไม่น่าจะหมดขวดหรอกเนาะ จัดกันอย่างนี้เลย ดองเอาไว้ สดสด แม่เสียงประกาศ เสียงประกาศ หมู่บ้าน ฟังไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวกัน เอาลองเทดูนะคะ ซื้อมาเผื่อสองขวดนะ เดี๋ยวไม่พอก็เติม เอาให้ท่วม มือเดียว เหมือนจะได้ขวดหนึ่งพอดีแล้วอ่ะ จัดลงไป หนึ่งขวด ท่วม ท่วมพอดี ขอให้ท่วมอย่า อย่าให้น้อยกว่า สมุนไพร อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้ง เดี๋ยวค่อยเขียน อ่ะ เดี๋ยวเรามา ใส่ตัวที่เป็นเหล้านะคะ เหล้าดองยา ดองไว้ให้ พี่ชายกับ ไว้ให้พี่ชายกับ หลานเขย <laughs> กับ ลูกหลานนะคะ ใครจะดื่มเพื่อสุขภาพ สองสามเดือนนั่นแหละ กว่าจะได้ชิมเนาะ อ้าว มาลองดู จัดไป เอาให้ท่วม ซื้อมาขวดเดียวจะพอหรือไม่ เดี๋ยวก็รู้ อุ้ย ปิมปิม ปิมปิมมาทุกคน ได้ไหมล่ะ อืม เดี๋ยวก่อน พอดีพอดีนะทุกคน อุ้ย เกือบ ดีนะใส่ไปแค่นั้น โอเค ประมาณนี้จ้ะ ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวก็คงยุบตัวอีกนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็คือดอง เราก็ทดลองไปด้วยกันนะ เดี๋ยวเขียนสลากเขียนชื่อ เอ่อ วันเดือนปี ดองไว้ให้ลูกหลานเขา ชิม นี่ จ้า ว่านอะไรนะ สมุนไพรรากสามสิบ เพื่อบำรุงกำลัง นี่นะคะ ปรับฮอร์โมน นี่ ลองดูนะคะ โอเค นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรดองน้ำผึ้ง นะคะ ในกระปุกพลาสติก ก็อันนี้เป็น ขวดแก้วนะคะ ดองด้วยเหล้าก็ สามเดือนขึ้นไปเนาะ ก็ จะให้ พี่ชายหรือว่า หลานเขยชิมนะคะ <laughs> ผู้หญิงก็ทานได้นะคะ เพื่อสุขภาพ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ทดลอง ไม่มีอะไรเสียหลาย ทดลองกันไปนะคะ ศึกษากันไป โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ